พี่จ๋ามากินหนูกันบ่ หนูตัวใหญ่เด้อ
เริ่มหอมแล้วแหละ
หอมแล้ว
อย่าให้มันไหม้เด้อ ไหม้เสียชื่อเด้อ
บ่เฮ็ดให้ไหม้หรอก
เอาสามชั้นมาย่างอีกจะได้แปดชั้นไปเลยท้อง
เป็นสั่นแล้วเนี่ย มื้อนี้มากินหนู หนูโตใหญ่ๆ เลย
ไหม้เบิดแล้ว
มีมือมีตีน ตีนะพูดแท้ บ่มาเฮ็ดซอยอ่ะ
เอ๊ะ
บ่มาย่างซอยเลย ตีมัน ตีมัน
เอาอีกแล้ว
มันออกหยัง
ตีตายกับหัวกู
จมอยู่นั่นแหละ มาย่างซอยกันเด้อ
โอ้ย ดอกเก่งก็คือ
เขียนเหรอ มาย่างหนูอะ สิเซาเขียนเลย ย่างหนูอะ ย่างหนูให้กินนะ
มา
สิเซาเขียนเลย
ย่างซอย
เอาจะถือให้อะ
ไอ้บ่มีบ่อนนั่งเลยเหรอ
นั่งตักก็ได้อะ
โอ้
เป็นหยัง
มันฮ้อน
จึงได้ล่ะ อ่ะ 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 เอาสิหลีกให้อะ เอามานั่ง เป็นหยัง ลงไปหยัง ลงไปอีหยัง
โอ้ย ดึงกูตัวเนี่ย
เหมือนมีแค่ดึงซอย
เยอะ
เอาคือเซ อีหยัง ลงไปเฮ็ดหยังคะเมื่อกี้ ลงไปหยัง
ดึงตัวออกหยังมา
บ่ได้ดึง มันมีมด เลยสิออกให้อะ เอา หนูไหม้แล้ว น่ะ เสียชื่อเสียงเลย หนูไหม้อะ เห็นบ่